ต้นมอนมัลเบอรี่ค่ะพี่น้อง เป็นมัลเบอรี่เชียงใหม่เนาะ ก็สวยงามเพราะว่าเพิ่นได้น้ำจากการล้างถ้วยล้างจานค่ะ ก็เลยชุ่มชื่นดกมากๆ ตั้งแต่หน้าฝนมากับพึ่งติดหน่วยนี่แหละค่ะ วันนี้จะมาตัดแต่งออกค่ะพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งเขาออก เพราะว่า มุงต้นลำไยค่ะ ลำไยก็กำลังออกดอกค่ะ ก็สิเลือกเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง มุงกันคักโพด เราก็ต้องตัดออกเนาะ เสียดายอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า ต้นเขาดกค่ะพี่น้องติดลูกดกมาก เสียดายอยู่ดกอีหลีค่ะพี่น้อง กระสูงนี่เนาะ กรรไกรตัดกิ่งตัดออก ค่อยๆดึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว ดอกลำไยติดออกมานำ กำลังแทงช่อดอกค่ะพี่น้อง ดอกลำไย ต้นลำไยต้นนี้ ระบบน้ำเปิดตลอด บ่ได้มีงดน้ำเลยค่ะ เพราะว่า ระบบน้ำเปิดตลอด ลิ้นจี่บางต้นก็คือกันค่ะพี่น้อง ก็เป็นบางต้นเนาะ ก็สิค่อยตัดออกไปนี่แหละค่ะ โอ้โห ดกมากๆพี่น้อง เบิ่งเอาค่ะ อันใดสูงก็ยังตัดบ่ได้ค่ะพี่น้องต้อง ใช้ไม้ขอเนาะมาเกาะลง จั่งสิตัดได้ ดกอีหลีสะอ่อนอยู่ เสียดายอยู่ค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ต้นเดียวนี่ก็กินไม่หมด แล้วก็ ยังของผสมเนาะปลูกไว้ Yaisom ไม่ได้ปลูกเยอะค่ะ ที่จริงกิ่งเนาะเฮาชำกะ ติดง่ายค่ะพี่น้อง Yaisom เคยชำแล้วแต่บัวได้ปลูก ก็เลยแห้งไป อันนี้ลดเวลาลมมาเนาะ เวลาลมมาสิเฮ็ดให้ดอกลำไย หักไปค่ะพี่น้อง เวลาลมก็โชกแรง เพราะว่ากิ่ง มัลเบอรี่ ซอนใส่เข้าไปในต้นลำไยค่ะ อันนี้แหละปลูกติดกันเกินไปปลูกที่ค่ะ มีอย่างก็อยากปลูกก็เลย ต้องเสียสละอันใดอันหนึ่งไป